สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผม คุณรู้สึกบุญลาหิมกันในช่องบังสารเกมเมอร์นะฮะก็วันนี้เนี่ยผมจะมาแจก map นะผมนะโดย map ที่ผมจะมาแจกวันนี้ก็จะเป็นอ่า map BedWars นะผมนะซึ่งเป็น map BedWars ที่มีท่านผู้ชมขอมานะฮะคือประมาณคลิปสองสามคลิปที่แล้วผมจำไม่ได้นะประมาณสองสามคลิปนี่แหละนะครับคือผมเนี่ยทำการรีวิวอ่า add-on เอ็น พี ซี Trading add-on ใช่ปะซึ่งผมใช้ map เนี้ยที่ที่ผมกำลังอยู่ตอนเนี้ยในการรีวิวนะผมนะซึ่งมีคนบอกว่าเออแบบอยากให้ผมแจกนะฮะผมก็เลยวันนี้ผมจะมาแจกนะครับซึ่งชื่อของ map นี้คือ map Quartz BedWars นั่นเองนะผมนะซึ่งผมก็จะมาแจกในวันนี้นะครับแล้วก็สอนลงด้วยนะฮะก็เป็นแบบ BedWars ที่แบบยังไม่เสร็จนะผมคือมันเป็นเป็นแบบเป็นตัว map ให้เราเฉยๆนะครับเราต้องมาทำพวกระบบอะไรเองนะผมนะพวกระบบขายของระบบปั๊มของระบบทีมอะไรพวกนี้เองนะครับซึ่งก็เป็น map ที่ถือว่าสวยพอสมควรเลยนะฮะวันนี้ผมก็จะมาแจกเนาะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงตัว map อันนี้กันเลยดีกว่าผมว่าลงยังไงนะผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงกันเลยฮะ โอเคนะครับขั้นแรกนะถ้าท่านผู้ชมอยากจะลง map BedWars อันนี้ผมนะท่านผู้ชมจะต้องไปโหลดแอปอ่า Add-on for Minecraft อันนี้มาก่อนนะครับอ่าสามารถหาโหลดได้ตาม Play Store เลยนะผมอ่าเข้าไปที่ Play Store แล้วก็ search ว่าอ่า Add-on นะผมมันก็จะเจอแอปนี้นะฮะอ่าก็ดูหน้าตาไอคอนอะไรให้เป็นเหมือนผมเลยนะอ่าโหลดแอปนี้มาเลยฮะซึ่งผมเนี่ยอ่าเพื่อเป็นการประหยัดเวลาใช่ป่ะผมได้ทำการโหลดไว้แล้วนะฮะก็โอเคเมื่อท่านผู้ชมโหลดแอปนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดเปิดไปได้เลยครับ โอเคหน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะฮะ อ่าโอเคแอปแอปนี้ก็จะเป็นอ่าแอปเกี่ยวกับพวกโหลด map โหลด add-on โหลดอะไรอย่างนี้นะครับผมนะหมดเลยนะครับอ่า ต่อมาเนี่ยเรามาดูวิธีการหา map อันนั้นดีกว่าผมอันอันที่ผมจะแจกวันนี้นะฮะก็ให้เรากดไปที่คำว่า search นะผมนี่ตรงนี้ เห็นปะ ตรงนี้ครับอ่ากดตรงนี้เลยปุ๊บ ทีนี้เราก็ search ชื่อ map ที่เราต้องการลงไปนะผมซึ่ง map ของผมเนี่ยจะเป็นอ่า map BedWars ใช่ปะที่เราจะมาแจกวันนี้ก็พิมพ์ B E D W A R S นะผมนี่ BedWars ครับแบบนี้ แล้วกด search ไปฮะปุ๊บ โอเคทีนี้มันก็จะมี map BedWars ขึ้นมาให้เราดูหลายอันเลยนะเราก็เลื่อนนะผมเลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนไปหา map Quartz BedWars Mini Game นะฮะ ไม่เจอยังไม่เจอรออีกแป๊บนึงนะฮะ นี่ผมนี่อันนี้เลยนะนี่ map Quartz BedWars Mini Game ผมนี่ไหม อ่าลักษณะ map เนี่ยจะเป็นอ่า map เห็นปะสีขาวๆแบบนี้ผมมีเกาะทั้งหมดแปดเกาะนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแล้วก็มีเกาะกลางตรงกลางนะผมแล้วก็มีเกาะย่อยไว้สำหรับปั๊มของด้วยนะฮะเห็นไหม อ่าค่อนข้างจะดีเลยนะผมนี่ประมาณนี้นะครับนี่ก็จะมีรูปขึ้นโชว์เกี่ยวกับ map มากมายเลยนะก็คือ map อันที่ผมโหลดอ่าที่ผมเข้าไปให้ดูตอนนั้นเลยนะฮะเห็นปะ โอเคนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะหน้าตา map นะครับอ่าโอเคก็เข้ามาเพื่อกดเข้ามาที่ตัวนี้ได้เลยนะฮะ โอเคโอเคเรามาดูวิธีการลงกันต่อนะวิธีการลงเนี่ยให้เรากดตัวคำว่าดาวน์โหลด เอ็ม ซี World นะผมนี่ตรงนี้เห็นปะอ่าขั้นแรกพอเรากดเข้ามาในตัวหน้าแน่นอนใช่ไหมหนึ่งครั้งปุ๊บ เรากดคำว่าดาวน์โหลด เอ็ม ซี World นะผมตรงนี้โอเคกดเลยฮะหนึ่งครั้ง โอเคครับเวลากดเนี่ยบางครั้งมันก็จะมีโฆษณามาบ้างนะผมก็น่าจะตัดคลิปเอาโฆษณาออกไปนะฮะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมกดเนี่ยมันจะมีโฆษณาบ้างนะครับอ่าโอเค เมื่อเรากดเสร็จปุ๊บมันจะเขียนว่าเปลี่ยนเป็น install แทนนะผมนี่ นะครับแล้วก็กลายเป็นสีม่วงเนาะแล้วกดคลิกไปหนึ่งครั้งนะฮะ คลิกตรงสีม่วงนะต้องแถบสีม่วงอีกหนึ่งครั้งปุ๊บ ทีนี้มันจะถามอะไรขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องสนใจผมกดโอเคไปนะฮะ โอเคมันก็จะเอาอ่าอนุญาตนะครับก็กดอนุญาตไป โอเคกด continue ต่อไปฮะ ทีนี้มันถามว่าเราจะเปิดด้วยแอปอะไรนะผมเราก็เปิดด้วย Minecraft เลยนะถ้าเรากดเปิดด้วย Minecraft เนี่ยมันก็จะเด้งเข้าไปที่ Minecraft อัตโนมัติเลยนะครับ โอเคทีนี้ก็จะเด้งเข้ามาในตัวเกม Minecraft ตามปกติเลยนะฮะ นี่นะครับเข้ามาแล้ว เพียงมันจะเขียน import start อะไรเนี่ยอ่านี่ world import world แล้วเข้ามาผมนี่นะครับนี่มาแล้วนะ map Quartz BedWars Mini Game ผมนะสังเกตว่าจะลงง่ายมากเลยนะผมแค่กดโหลดแล้วก็กด install เข้ามาก็จะเข้ามาแล้วนะครับ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราเข้าไปดูใน map กันเลยดีกว่าผมว่าใน map เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอ่าโอเคเข้าไปพร้อมกันเลยนะฮะ โอเคแล้วก็กด update and play นะครับ มันก็จะอัพอัพอัปเดตแล้วก็ play world ให้อัตโนมัติเลยนะครับผมโอเคแล้วก็เข้าไปแล้วก็ไปดูใน map ได้เลยนะฮะ โอเคเวลาเข้ามาเนี่ยเราจะอยู่ในโหมดอ่า adventure นะผมเราจะยังทุบอะไรไม่ได้นะเราก็ปรับเป็นโหมด creative ได้เลยนะผมก็จะใช้คำสั่งแล้วกันนะ โอเคปรับโหมด creative นะครับ อ่าทีนี้เราก็จะสามารถสร้าง map แล้วก็บินอ่าสำรวจ map อะไรได้ตามปกติเลยผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะ map ประมาณนี้เลยนะฮะตอนนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยผมลง shader ด้วยผมซึ่งถ้าท่านผู้ชมอยากได้ shader ผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ shader ไว้ให้ด้วยนะเผื่อใครอยากจะลง shader ให้อ่ามันสวยเหมือนของผมนะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูรีวิว map คร่าวๆกันดีกว่าว่า map เนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับโอเค ไปดูกันเลย โอเคครับซับแบบโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะเห็นไหมก็จะมีทุกอย่างให้เราครบเลยผมนะเกาะต่างๆอะไรครบหมดเลยนะฮะเราก็แค่มาอ่าเปลี่ยนสีของเตียงนะผมแล้วก็เนี่ยเอาอ่า เอ็น พี ซี ขายของมาใส่ไว้ตรงนี้นะผมนะนี่ตรงด้านหลังเนี่ยนะครับอ่าก็เสร็จแล้วนะผมนะแล้วก็ทำระบบปั๊มของนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับ map นี้นะครับเห็นไหม ก็ถือว่า map ที่สวยพอสมควรนะผมก็อ่ารีวิวให้ดูไปพอสมควรนะอ่าแล้วก็สีต่างๆเนี่ยผมสีเนี่ยจะถูกเปลี่ยนนะตรงด้านบนเดี๋ยวอ่าผมเอาให้ดูนี่ครับเห็นไหมอ่าตรงด้านบนเนี่ยจะมีสีของแต่ละทีมอ่าระบุไว้บอกด้วยนะครับอ่าอันนี้ทีมสีม่วง สีแดงครับผมนะ สีขาวอะไรอย่างงี้เราจะมีบอกแบบละเอียดหมดเลยนะด้านบนเห็นไหม อ่าแล้วก็แค่มาเปลี่ยนอ่าสีของเตียงผมก็สามารถใช้งาน map ได้แล้วนะครับก็ทำระบบต่างๆให้ครบก็สามารถเป็น map BedWars แบบเล่นได้เลยนะผมนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยก็เป็นการแจก map BedWars ที่อ่าค่อนข้างง่ายแล้วก็สวยดีผมนะสามารถเอาโหลดแล้วก็ไปใช้กันต่อได้เลยนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยกันนะครับก็ถ้าเกิดใครเนี่ยกำลังมองหาพวกอ่าคลิปสอนทำระบบต่างๆใน map BedWars เนี่ยช่องผมก็มีสอนไว้หลายอันเลยผมสามารถไปลองดูกันได้เลยนะผมนะสำหรับระบบต่างๆใน map BedWars นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เลยกันครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ